สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Cafe Horo ค่ะ คลิปนี้ก็อ่านดวงความรักกับสุขภาพนะคะ ในช่วงเดือนกันยายน 2568 เดี๋ยวเราจะแยกกันอ่านเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่มี commitment แล้วมีคู่แล้วนะคะ มีคนรักเป็นของตัวเองแล้วนะ ก็สามารถกด time stamp ใต้คลิปนะคะ ไปฟัง part ของคนมีคู่ได้เลย จะได้ไม่เสียเวลา แต่ว่าอยากฝากเอาไว้นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าฟังจบแล้วเนี่ย อย่าลืมอยู่ฟัง เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ ในช่วงท้ายคลิปด้วยนะ โอเคค่ะ ส่วนไพ่ตรงหน้าก็คือไพ่ของคนโสดเหมือนเดิม ไพ่คนโสดนะคะ ในเดือนกันยายนชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ไพ่ที่ออกมาเนี่ยก็จะมีไพ่ คิงไม้ Tower Death The Sun 1เหรียญ Justice เด็กไม้ Hangman 4เหรียญ ขออภัยค่ะ Hangman 4ดาบ และไพ่8เหรียญนะคะ ต้องบอกว่าสำหรับใครที่ยังโสดอยู่ โดยเฉพาะคนที่โสดสนิท จริงๆอ่ะมันจะดูเหมือนมี The Sun กับ1เหรียญ แล้วก็มีเด็กไม้ มันอาจจะให้ความรู้สึกเหมือนมีคนเข้ามา น่าสนอกน่าสนใจอะไรใดๆเนี่ย แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย พี่หมอกลับมองว่าในช่วงเดือนกันยา ยังไม่ใช่ช่วงเดือนที่เหมาะกับการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ค่ะ นั่นเพราะว่าชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนนี้เหมือนเป็นช่วงที่แบบจุดเปลี่ยนอะหลายๆคนเนี่ยเคยผ่านความสัมพันธ์ ที่มันแย่มาก่อนนะคะ หรือไม่ก็ อยู่ในพลังงานลบเกี่ยวกับเรื่องของความรักมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ พอเข้าสู่เดือนกันยาเนี่ยมันเหมือนกับ พูดง่ายๆเลยนะกันคือกันเนี่ยเพิ่งจะเริ่มมีความสุขดีกว่า เพิ่งจะเริ่มมีความสุขกับชีวิตโสด เพิ่งจะเริ่มมีความสุขกับการอยู่คนเดียว แล้วเอาจริงๆ The Sun เนี่ยกลายเป็นว่ายิ่งอยู่คนเดียวยิ่งมีความสุข อยู่คนเดียวมีความสุขมากกว่า ถ้าสังเกตดีๆนะ ที่อ่านแบบนี้เพราะว่าในหน้าไพ่นะคะ พี่หมอมองแล้วยังไม่เห็นใครคนอื่นนอกจากตัวคุณเอง ที่จะทำให้ตัวคุณเองมีความสุข นึกออกไหม หลายๆคนน่ะมองว่าเรื่องของความรักช่วงเนี้ยพักไปก่อนนะ มีทั้งไพ่แฮงแมน4ดาบ อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้มันเลยยังไม่เหมาะค่ะ กับการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ แม้กระทั่งเริ่มต้นจะคุยอ่ะ พี่หมอมองว่าเอาจริงๆกันน่ะไม่ปิดใจหรอก ไม่งั้นมันก็จะไม่ขึ้นไพ่ The Sun หรือว่า1เหรียญหรือว่าเด็กไม้ขึ้นมา ถ้ามีคนเข้ามาในเดือนนี้ก็มองว่ากันน่ะพร้อมนะ คิดว่าตัวเองพร้อม ใช้คำนี้แล้วกันนะคะ คิดว่าตัวเองพร้อมกับการที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วแหละ พร้อมละ เดี๋ยวลองดูซินู่นนี่นั่น แต่พอ พอเริ่มจริงๆอ่ะพอจะเริ่มแล้วกันพอจะเริ่มแล้วเนี่ยการกลับมีความรู้สึกว่าไม่เห็นจะไม่ต้องรีบเลย เราเพิ่งโสดเองนะชีวิตเราเพิ่งกลับมาแฮปปี้มีความสุขกับตัวเองเราเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์ที่มันแย่มากๆมาเองเราเพิ่งรู้ว่าการอยู่คนเดียวมันดีแค่ไหนอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ค่ะมันก็เลยยังไม่เหมาะทั้งกับการที่เราเองเนี่ยหนึ่งเรายังมีความแบบไม่ได้พร้อมเบอร์นั้นสองถ้าเราเริ่มโดยที่เราไม่ได้พร้อม แล้วอีกฝ่ายเขาดันพร้อมอย่างเงี้ยมันก็ไม่ยุติธรรมเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมองว่าการอยู่คนเดียวนะสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะ ดูเป็นอะไรที่ดีกว่าไพ่เขาบอกว่าเดือนนี้ชาวลัคนาราศีกันหลายคนเนี่ยก็มีความแบบ เอาเวลาเนี่ยไปมุ่งมั่นทุ่มเทให้เกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือว่าการเงินนะคะรวมถึงการพัฒนาตัวเองด้วยค่ะมันก็เลยดีกว่าตอบโจทย์กว่าในการที่จะมองหาความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้เนาะต่อมาสำหรับคนโสด แต่มีคนคุยโสดแต่มีแบบกิ๊กกิ๊กกักกักมีคนเข้าหาหรือว่าเราแบบแอบชอบใครอะไรประมาณนี้ก็ต้องบอกว่ามันยังคลุมเครือแล้วก็ยังไม่ชัดเจนสำหรับสถานะคนโสดแบบมีคนคุยนะคะด้วยเพราะว่าถ้าให้พี่หมอมองนะก็มองว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาอาจจะมีประเด็นอะไรบางอย่างที่เขาแบบเป็น เหมือนเขายังไม่สามารถมาเริ่มต้นกับเราได้ถ้าเอาแบบเห็นภาพหน่อยว่าเขามีพันธะหรือเปล่านะหรือว่าเขาเองเนี่ยไปยุ่งวุ่นวายอยู่กับเรื่องงานมันกลับด้านได้ก็คือตัวเขาเนี่ยยุ่งเรื่องงานมากไม่สามารถที่จะมาแบบ ทำให้ความเขาเรียกว่าอะไรการพูดคุยอ่ะของเขากับชาวลัคนาราศีกันเนี่ยมัน stable ตลอดเดือนเนี่ยเขาทำไม่ได้เพราะเขาเนี่ยไปโฟกัสสิ่งอื่นอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยอยากจะบอกว่า ชาวลัคนาราศีกันที่เป็นคนโสดและมีคนคุยยังไม่จำเป็นถ้ามองกันตามหน้าไพ่เนี่ยมองว่ามันยังไม่จำเป็นกับการที่จะต้องรีบร้อนในการที่จะ มี commitment กับคนคุยคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้ค่อยๆดูไปก่อนนะไพ่เขาก็บอกด้วยนะว่าให้ค่อยๆดูไปก่อน เพราะว่ามันยังมีความคลุมเครือหลายอย่างมีความไม่ชัดเจนหลายอย่างแล้วถ้าเกิดว่า ความคลุมเครือและความไม่ชัดเจนนี้เนี่ยมันยังไม่ถูกแก้ไขมันก็จะไม่ดีกับการขยับความสัมพันธ์นั่นเองนะคะเดือนนี้ ในส่วนของคนโสดแบบมีคนคุยก็เน้นไปที่ การให้เวลาตัวเองแล้วกันเนาะไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสที่คนคุยของเราแล้วก็มองว่าถ้าคุณเปิดใจอ่ะมันมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนคุยใหม่ๆด้วยนะคะแต่ใดๆทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นคนคุยใหม่คนคุยเก่าก็ตามเนี่ยในช่วงเดือนเนี้ยมันยังไม่มีใครที่ดีพอดีพร้อมที่จะตอบโจทย์ชาวลัคนาราศีกันให้ขยับความสัมพันธ์ได้ค่ะ อันนี้ก็คือ part ของคนโสดเนาะสำหรับใครที่ฟังจบแล้วนะคะก็เหมือนเดิมนะอย่าลืมกด time stamp ไปฟังสุขภาพด้วยนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตเปิดไพ่ให้กับคนมีคู่ก่อนค่ะ มาต่อกันที่ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ที่มีคู่แล้วนะ ความรักของคนมีคู่เดือนนี้เป็นยังไงอ่ะไพ่ใบแรกนะคะ10ดาบ1ถ้วย4เหรียญ คิงดาบ The Moon Queen ถ้วย4ดาบ The World 2ไม้และ4ไม้ โอเคสำหรับ part คนขออภัยตอนแรกจะพูดว่า part คนมีเนี่ยสับสนตอนแรกเมื่อกี้จะพูดว่า part คนคุยเลยขออภัยค่ะ สำหรับ part คนมีคู่ค่ะชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ต้องบอกว่าเดือนนี้สิ่งที่จะเป็นปัญหาให้กับชาวกันย์เลยอะก็คือเรื่องอารมณ์จะเป็นอารมณ์ของเรานะอารมณ์ของเราเนี่ยแหละหรือ ของคู่คุณ ก็ได้นะ แต่ มันยังมีคนที่พยายามที่จะประคับประคอง ความสัมพันธ์เนี้ย ให้มันไปต่อข้างหน้า นะคะมันมีคน แต่พี่หมอมองว่ามีคนเดียวอันนี้พูดตรงๆก็คือมันมีคนใดคนหนึ่ง ในความสัมพันธ์นี้ที่พยายามจะประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันไปต่อได้เพราะว่าในไพ่อะมันพูดถึงอีกคน ที่รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ ก็มองว่ามัน จะบอกว่ายังไงดี มันเกิดความรู้สึกไม่มั่นใจอะขึ้นในความสัมพันธ์อะอาจจะเพราะว่าเขาไม่ค่อยแสดงออก นะเขาไม่ค่อยแสดงออกเขา มีพฤติกรรมที่ทำให้เราอะรู้สึก สับสนสงสัยหรือว่าเกิดช่องว่างขึ้นมาก็ได้นะคะในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ มองว่า เขามีความลับ บางคนนะ <laughs> ไม่ทุกคนหรอกหรือบางคนก็รู้สึกไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จะบอกว่าไอ้สิ่งที่พี่หมอเห็นมันไม่ได้เพิ่งมาเกิดนะ ไอ้ energy พวกเนี้ยเหมือนมันเป็นมานานแล้วเป็นปัญหาสะสมเพราะเปิดมาก็เป็นไพ่10ดาบ มันเป็นปัญหาที่สะสมมานานแล้วแล้วก็ไม่เคยถูกแก้เลยไม่เคยได้เคลียร์กันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องบอกก่อนถ้าฟังมาถึงตอนนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เรานี่มันยังไงนะมันจะไปต่อได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างที่บอกนะมันยังมีคนหนึ่งอะ ที่อยู่ในช่วงเดือนนี้แล้วมันพยายามมากๆกับการจะประคับประคองความสัมพันธ์ของตัวเองอะ เพราะฉะนั้นโอกาสแล้วมันก็จบด้วย4ไม้ด้วยค่ะโอกาสของการที่จะ เลิกลาหรือว่าแยกกันในเดือนนี้ เอาจริงๆคือมันขึ้นอยู่กับ การปรับพฤติกรรมการปรับความเข้าใจ ยิ่งถ้าปล่อยเอาไว้ไม่พูดกันอ่ะมันก็จะยิ่งสะสมเดือนนี้มันจะยังไม่ระเบิดออกมานะในความรู้สึกของพี่หมอสถานการณ์มันจะคลุมเครืออย่างเงี้ยไปตลอดทั้งเดือนแต่ มันสะสมค่ะ ตกลงยังไงเรายังรักกันอยู่ไหมเธอยังรักฉันไหมเธอยังต้องการฉันไหมเรายังอยากเดินหน้าไปต่อด้วยกันไหม นึกออกไหมเรายังอยากทำเรื่องนี้ เป็นเรื่องก็ได้อยู่ด้วยกันไหม เรายังอยากมีสิ่งนี้อยู่ด้วยกันไหมเรายังอยากมีอันนะคือมันเกิดความสับสนคลุมเครือลังเลชั่งใจไม่แน่ใจแต่ก็ยังอยากไปต่อ สิ่งที่ต้องทำในความสัมพันธ์นี้นะคะก็คือ เปิดใจคุยกันอ่ะมันอาจจะต้อง deep talk กันแล้วนะคะทุกคนแบบว่า เปิดใจคุยแล้วก็รับฟังกันและกัน รับฟังเขาว่าเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้เราต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้แล้วเลือกที่จะเคารพความต้องการของกันและกันถ้าปรับตัวมองว่าไปได้แต่ถ้าไม่ปรับตัวมันจะสะสม เดือนนี้อย่างที่บอกมันไม่ระเบิดแต่เดือนหน้าไม่แน่ อนาคตไม่แน่เพราะฉะนั้นแก้ไขกันอะโอกาสของไพ่เนี่ยเขาขึ้นมาแล้วว่าเดือนนี้มีจังหวะให้ได้แก้ไข มีจังหวะให้ได้เคลียร์ให้ได้เปิดใจคุยกันพี่หมอมองว่ามันอยู่ประมาณช่วงท้ายๆเดือนนะคะก็คุยกันแล้วก็หลายๆคู่มันมีเกณฑ์ของการเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันเอาบรรยากาศตอนนั้นอะ มาเปิดใจคุยกันก็ได้นะเนี่ยบางคู่นะฟังอยู่เอ้ยหนูมีปัญหาจริงแล้วหนูกำลังมีทริปจริงแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูจะเอาทริปเนี้ยเป็นทริปแบบวัดใจเลย เอามาคุยกันเหมือนให้บรรยากาศมันพาไปเลยว่าเรายังรักกันอยู่ไหมเนี่ยหลายคู่นะมี energy นี้นะคะก็ ค่อยๆคุยกันอะสำคัญที่สุดในเรื่องของความสัมพันธ์นะ พี่หมอรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือเรื่องของการรับฟังซึ่งกันและกัน มันจำเป็นมากๆอะเราไม่สามารถคิดแทนอีกคนนึง ได้ว่าเขาต้องการอะไรเขาก็คิดแทนเราไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องคุยกันในไพ่เขาก็ย้ำมากๆนะคะ แล้วก็ ในช่วงเดือนนี้หลายๆคู่ก็มี มันมีพูดถึงคู่ที่แบบเป็นคู่รักแล้วเนี่ยแหละมีคอมมิตเมนต์แล้วเป็นแฟนกันแล้วใดๆเนี่ยแหละแต่ว่าอยู่ไกลกันด้วยอะที่พี่หมอเห็นอะแล้วเรื่องระยะทาง เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ดูมีปัญหาในความสัมพันธ์นะคะหมายถึงว่ามันเป็นหนึ่งในปัญหาที่ทำให้เราแบบรู้สึกแบบนี้ได้นะหยิบมาคุยกันค่ะมองว่ายิ่งถ้าเป็นคู่แบบทางไกลอ่ะมันเหมือนแบบเดี๋ยวมันจะได้คุยกันยังไงมันจะได้คุยกันอาจจะมีเกณฑ์ของการได้เดินทางมาหากันด้วยนะหรือเราไปหาเขาเขามาหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่ามันไม่ได้แย่หรอกเพียงแต่มันอยู่ในช่วงของเดือนที่มันมีปัญหาให้เราต้องช่วยกันแก้ ถ้าเราแก้ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปนะคะไอ้ปัญหาเนี้ยถ้าแก้เราจบเลยด้วยนะพี่หมอบอกเลยในระยะยาวมันจะดีกับความสัมพันธ์ของคุณสองคนมากๆลองหาช่วงโอกาสดีๆที่แบบเราอารมณ์ดีใจเย็นมีเหตุผล แล้วเรามองเขาก็มีฟีลนั้นเหมือนกันเนี่ยลองคุยกันมันจะดีมากเลยนะคะอันนี้ก็คือไพ่ คนมีคู่ของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนกันยายนค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังสุขภาพกันนะคะ มาต่อกันที่ สุขภาพของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ในเดือน กันยายนค่ะ อันดับแรกเลยนะ ที่มองเห็นแบบชัดๆเนี่ยอยากให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของความเครียด หลายๆคนในเดือนนี้นะ มีแนวโน้มอาการแบบปวดหัวมากๆ ผิดปกติไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางคนก็ปวดต้นคออาการแบบมันตึงๆนะ มันตึงๆบริเวณคอบริเวณหลัง รู้สึกนอนไม่พอนอนไม่อิ่มนะคะ อันนี้คือปัญหาหลักๆก่อนเลย แล้วก็ เรื่องที่เกิดจากพฤติกรรม ซึ่งมันรวมอยู่เมื่อกี้เนี้ย ก็คือทำงานเยอะเกินไปแล้วพักผ่อนน้อย ความเครียดสะสม บางคนใช้ ตัวกระตุ้นบางอย่างมากเกินไป พวกกาแฟ ยาอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะสะสมไปจนถึงพวกหัวใจ ฮอร์โมนนะคะ เหมือนกับว่าไปสะสมให้เกิดปัญหาหัวใจบางทีกินกาแฟเยอะเป็นไหมใจสั่นอะไรเงี้ย นะคะ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาหลักๆเลยในช่วงเดือนนี้ ต่อมาก็จะมีเกี่ยวกับ ภูมิแพ้ค่ะ ภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจนะคะ ซึ่งจะมาจากสภาพการเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศนะ แพ้ฝุ่นก็ได้ นะคะ คัดจมูก หายใจไม่สะดวกนะ อันนี้คือสิ่งที่พี่หมอเห็น แล้วก็ ความเครียดเนี่ยแหละ เป็นสิ่งที่มองว่าสร้างปัญหาสุขภาพให้ ชาวลัคนาราศีกันย์ได้ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ ให้โฟกัสไปที่การจัดการอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองแล้วกันนะคะ ส่วนปัญหาสุขภาพด้านอื่นๆ มันเหมือนกับว่าเราจะต้องไปเน้นที่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสียบางอย่างของตัวเอง ถ้าเกิดชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆเหล่านั้นได้ มันก็จะส่งผลให้สุขภาพของเราเนี่ยเกิดปัญหาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยได้น้อยได้ยากนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังคงทำพฤติกรรมเดิมๆ แน่นอนว่าปัญหาสุขภาพต่างๆที่ไพ่เขาเห็นเนี่ยมันก็จะเกิดโอกาสหรือว่ามีโอกาสที่จะเป็นได้ง่าย แล้วก็เป็นได้มากกว่าคนอื่นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือสุขภาพเห็นไหมสั้นนิดเดียวเองเนาะ อันนี้คือสุขภาพของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ในช่วงเดือนกันยายน 2568 ยังไงก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ เดี๋ยวพอคลิปของความรักทั้ง 12 ราศีออกไปครบหมดแล้วเนี่ย ก็จะมีเกี่ยวกับไตรมาสสุดท้ายค่ะ ไตรมาสที่ 4 ของปี 2568 นะคะ เราจะมาเจาะลึกดูกันว่าใน3 เดือนสุดท้ายของปีนี้เนี่ย ในแต่ละลัคนาราศีจะได้พบเจอกับเรื่องราวดีร้ายอะไรยังไงบ้างนะคะ ซึ่งมันเป็นซีรีส์ที่พี่หมอทำมาตั้งแต่แรกเลยนะที่ทำช่องนะ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามกันนะคะ ส่วนคลิปนี้ยังไงก็ขอขอบพระคุณชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านมากๆนะคะ หากมีตรงไหนนะพี่หมอพูดผิดสะดุดติดขัดอะไรยังไงก็ต้องขออภัยชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ